ตอนนี้การปลูกดอกสร้อยไก่นะฮะ ก็มาถึงแปลงที่ 3 นะฮะ เฮ้ย แถวที่ 3 เนาะนะ ไม่ใช่แปลงนะฮะ แปลงนี้แปลงเดียวนะ ตรงนี้นะฮะ แถวที่ 3 เป็นสีบานเย็นนะฮะ แถวที่ 2 เป็นสีแดงนะ แถวที่ 3 เป็นสีชมพูนะฮะ ที่คลิปที่แล้วก็ได้รับชมกันแล้วนะ พี่เสือกับคุณลุงเป็นคนทำร่องแปลงให้นะครับผมนะครับ โอ้ แม่ออฟด้วยนะฮะ ช่วยกันนะครับผม นะฮะ ตอนนี้ก็ ไอ้นางเอกคณะกันตรึมจากสุรินทร์นะ ก็มาร่วมปลูกด้วยนะครับผมนะครับ เฮ้ย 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 <laughs> ทำไมใส่เสื้อสีเดียวกันเลยเนี่ย ใส่เสื้อสีเดียวกัน
เอาน้ำมาสีใหญ่ ต้องใส่ เมาแดด
ตื้อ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  ใครเลี้ยงนมเนี่ย ขอบคุณพี่ระวันชาแนลนะฮะ เลี้ยงนมนะครับผม นะฮะ เราอยู่ในวัยเจริญเติบโตนะครับ เราก็เลยต้องกินนมนะฮะ